ดีครับพ่อสมชายคุณสีชาแนลนะครับ มาเบิ่งปลาได้พี่น้อง เห็นบ่ปลาได้เห็นบ่ปลาได้ครับพี่น้อง พ่อสมชายคุณสีชาแนลพามาดูปลาครับปลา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  ปลาหางแดง จิงลิงจิงลิงจิงลิง อันนี้ อุปคุตนะครับหลวงพ่ออุปคุตนะครับพรุ่งนี้วันที่23นะครับจากการมีแห่ เชิญพระองค์พ่ออุปคุตมหาเถระนะครับมันเชิญไปในงาน บุญพระเวสสันดรเมืองบุญพระเวทครับ วัดบ้านท่าศรีชมชื่นนะครับไม่รู้ชื่อวัดอะไร วัดบ้านท่าศรีชมชื่นครับ พ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ดูต่อไปครับพี่น้องปลา เคลื่อนปลายังหลานี่ เคลื่อนปลายังหลาหูจักบ่
แกเคยบอกอยู่
ฮะ
แกเคยบอกแต่จำไม่ได้ปลาหางแดง
บ่ ปลาหางแดง ปลาหางแดงหลังติดแล้วพ่อใหญ่เอิ้นนี่
ที่เขาศกก็มีเยอะค่ะ
บ่ โอเคนะครับดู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  พี่น้องดึงดึง โอเคนะครับดูปลานะครับ ปลาแดงปลาหางแดงนะครับปลาหางแดง ปลาขาวหางแดงหลังติดนะครับ แต่เขามีชื่อของเขาอยู่นะครับแต่ผมลืม วันนี้พ่อสมชายพามาดูปลานะครับปลา อยู่ที่ศาลาอยู่ที่ ท่าวัดบ้านท่าวัดบ้านท่าศรีสมชื่นนะครับไม่รู้ชื่อวัดนะครับ เพิ่นจะมีงานบุญพระเวทครับวันที่23เนี่ยครับแห่ครับรถแห่ครับ กลางคืนก็มีรำวงย้อนยุคนะครับ ดูดูดู ดึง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  ฝากช่อง YouTube พ่อสมชายคุณศรีชาแนลด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์มาจากบ้านคำอ้อหมู่7ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่ creator นะครับยูทูบเบอร์ช่องแดงนะครับ ไม่ใช่ creator ช่องฟ้านะครับ ช่องแดงช่องแดง ไปทางนี้มั่งครับมันจะเยอะ เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ ทางนี้มั่งทางนี้ไม่ได้กินเลย ทางนี้ไม่ได้กินเลย จึงลิง ของนี้จะไหลตกสงครามอยู่บ้านท่าช้างนะครับ บ้านท่าช้างอยู่ตรงข้ามกับบ้านท่าสีชมชื่นนะครับ คลองนี้ก็จะไหลตกนู่นนะครับ น้ำนี่ไหลไปทางทิศตะวันออกครับ น้ำมันไหลไปทางไหนย่ามัน ไหลไปทางพี่ไหลทางพี่
แรงน้ำไปตะวันออก
เอาไปทางตะวันออกไหลขึ้นไปออกเนาะ หนูมาอยู่ไทยโดนบอกคือว่าภาษาไทย
<laughs> หนูเพิ่งกลับมาอยู่บ้านแต่ว่าเว้าลาวได้จะสิตอบซ่าแน่
บ่ แต่ว่าไปอยู่ไทยโดนก็เลยติดไทย
<laughs> แต่ว่าเว้าอีสานได้จ้ะ
<laughs> ค่ะ
แต่ต้องรอหน่อย
หนูคนบ้านท่าเนี่ยบ่ หนูคนบ้านท่าสีอำซื่นเนี่ยบ่
ลูกยายแดงเลยจ้ะ
ฮะ
ลูกยายแดง
บ่เอายายแดงบ่
จ้ะ
ยายแดงบ้านท่าบ่
ลูกยายสำลีอะค่ะ
อ๋อซื้อหลีแล้วซื้อสำลี
<laughs> จ้ะ
อ๋อ
ร้านค้าตรงทุ่งนาจ้ะ
ฮะ
ร้านค้าตรงทุ่งนา
ไปเส้นใด
นี่จ้ะหน้าวัดเนี่ยซอย3ลงไปอะจ้ะ
อ๋อ
ตรงข้ามกับบ้านน้ำมนต์กับนั่นเล็กอะ
ครับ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  ไปอยู่กลับมางานบุญพระเวทบ่
กลับมาอยู่นี่เลยจ้ะ
ก็มาอยู่นี่ พาสามีมาอยู่ด้วย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเป็นโสด
โสด
อ๋อดีแล้วล่ะอย่าเอาเลยผัวมันทรมาน
ปีแรกค่ะ
<laughs> ฮะ
ปีแรกนะบุญพเวท
บ่
ตื่นเต้นค่ะว่าโอ้คึกคักจังเลย
เออแต่ว่าหนูไม่เคยเที่ยวงานพระเวทบ่
ไม่เคยเลยจ้ะ
ไปอยู่ไทยโดน ชื่ออะไรหนู
ชื่อกุ้งจ้ะ
กุ้งอ๋อกุ้งเต้นหรือกุ้งไม่เต้น
ลูกสาวคนที่หกจ้ะ
ฮะ
เป็นลูกสาวคนที่หกของยายแดง
ปาด มีกี่คนทั้งหมดพี่
มีเจ็ดแต่ว่าเสียไปสองคน
อ๋อเหลือห้า
จ้ะ
หนูเป็นคนที่หก
เจ็ดคนใช่
หนูคนที่หก
คนสุดท้อง
อ๋อสุดท้อง
ใช่จ้ะ
อ๋อ
แต่ลูกชายเป็นคนสุดท้อง
ลูกสาวหลาตัวนี้
<laughs>
ทำมาอาชีพอะไรหนู
อยู่ ปกติหนูอยู่บริหารพวกอสังหาค่ะ
อ๋อ
คอนโดบ้านเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว เป็น เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนะ
วางแผนงานขาย
อ๋อ แผนการตลาดเหรอ
ใช่
<laughs> จบปริญญาตรีบ่
ค่ะ
อ๋อ
หนูก็กลับมาอยู่บ้านค่ะทำแคมป์เล็กๆข้างหลัง
ทำแคมป์
ใช่
เปิดร้านกาแฟ
ไม่เชิงค่ะ
แคมป์แบบไหน
ไม่ใช่ร้านกาแฟเป็นแคมป์ที่หนูจะ หมายถึงว่าเรามีเพื่อน
อ๋อเข้าใจแล้ว
เรามีเพื่อนแล้วก็
อ๋อ
เพื่อนแล้วก็เพื่อนร่วมงานชาวต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะ
อืมที่สังสรรค์พูดง่าย
วิถีชีวิตชาวบ้าน
เออที่สังสรรค์
แล้วก็อยากจะพาเขามาดูการสานไม้ไผ่
สำหรับเพื่อนฝูง อ๋อ
วิถีชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ยายเขาก็ขายของอยู่แล้วก็คือใครไปก็นั่งได้ค่ะ
อืม
แต่ยังเริ่มต้นค่ะ
ยายบอกขายของ
ยายแดงขายของ
ยายหรือแม่หนู
แม่หนูเนี่ยแหละ
อ๋อ <laughs> ก็เรียกว่ายายเล็กเรียกยายเล็ก
หลานน่ะจะเรียกยายว่าแม่
อ๋อ
ก็เลยติดจากหลาน
โอ้เข้าใจแล้ว
เรียกแม่ว่ายาย
เอ้าไม่เคยมีครอบครัวเลยจีหนู
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่อยากมี
มี
มันยังอยากสนุกอยู่ยังอยากสนุกอยู่
ไม่ค่ะมีก็ได้ไม่มีก็ได้
เบอร์
ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องปรารถนา
ฟรี เออเข้าใจแล้วฟรีสไตล์ <laughs> โอ้เข้าคลิปตามหมดเลยนี่
อะไรนะคะ
เข้าคลิปหมดเลยถ่ายชุบลง YouTube พ่อสมชายคุณสีชาแนล ยูทูบเบอร์
อ๋อเหรอคะ
ดูได้เลย
ไหน
คนติดตาม
อะไรอ่ะ
5,090 คน มีรายได้จาก YouTube แล้ว
ชื่อ YouTube ว่าอะไรนะคะ
เป็น พ่อสมชายคุณสีชาแนล
พ่อสมชาย
ชื่อจริงนามสกุลจริงเพียร
คุณศรี
คุณศรีสอเสือสรี
อ้าวนี่ไงเจอแล้ว
เป็นรูปโปรไฟล์จิตอาสาแล้วก็มีรูปธงชาติเรียบ
อ่าเรา subscribe ไป
5,090 คนนี่แหละ
โอ้โห
ดูคลิปให้หน่อยแล้วก็ติดตามให้ด้วย
เรียบร้อยค่ะ
<laughs> ฝากช่องหน่อย ถ้าคลิปสั้นกับคลิปเป็นคลิปตลก
โอ้เก่งจังเลยค่ะ
คลายเครียด ฮะ
เก่งจังเลย
ก็ทำไปงั้นแหละ
โอ้ต้อง2,000กว่าวิดีโอ
ก็ทำ
เก่งค่ะ
ก็ทำแบบ
นี่บุญพเวท
ทำก็
อัญเชิญพระเวสสันดรที่ไหนคะนี่
ที่วัดอรัญญนีไง วัดหลวงตาเลิศอ่ะ
ดีเลยค่ะหนูจะได้ดูวิถีประเพณี
นี่เดี๋ยวตาจะมาไลฟ์สดอยู่เนี่ย ตอนที่พระเวทเนี่ยคอยดูเลยเรียกตาแก่แล้ว58 ปีแล้ว
หนู subscribe ให้แล้วนะคะ
ฮะ
หนู subscribe ให้แล้ว
โอเค thank you สับตะไคร้ใบมะกรูดด้วยนะ <laughs> กระดิ่งดำด้วย
เรียบร้อย
แล้วจะมาไลฟ์สดอยู่นี่นะ
อืม
ปกติตาเนี่ยจะเป็นคนขายไอศครีม ไอติมโบราณแท่งละ10 บาทนะ พวกมีทุเรียนมีถั่วดำมีกะทิฮะ
อยู่นี่เหรอคะ
ไม่ตาอยู่นู่นฝั่งสกลนครนะ
อ้าว
ก็ตามมานี่มาได้จากเจ้าวาดยังไงหลวงพี่ตูมยังไงเจ้าวาดรู้จัก
ไม่รู้จัก
เนี่ยตาเนี่ยรู้จักสนิทกับเจ้าวาด
อ๋อหมายถึงว่าที่นี่มีเจ้าอาวาสแล้ว
เอามีแต่หลวงพี่ตูมไง
หลวงพี่ตูม
แล้วท่านเป็นเลขาของพระครูสังฆลักษณ์กีรติกุลโอภาโสเจ้าคณะตำบลดงหนองหัวช้างเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าท่านก็มาประจำที่วัดนี้เลยใช่ไหมคะ
ท่านเป็น ไม่ท่านหลวงพี่ตูมเนี่ยเป็นเจ้าวาดอยู่นี่
อ๋อ
เป็นแต่วันนั้นท่านก็ไปช่วยวัดไปช่วยงานวัดหลวงตาเลิศไง
อ๋อ
พอพระครูท่านอยู่วัดนั้น
แสดงว่าวันที่23จะได้เห็นท่าน
หลวงตาเลิศ
หมายถึงว่าเจ้าอาวาสวัดเนี้ยค่ะ
อ๋อคนตอนนี้ท่านก็อยู่นี่แหละ
เหรอคะองค์ไหนคะ
องค์หนุ่มๆที่ว่าชอบ ที่ยังไงที่
โอ้
หนุ่มๆมันนะ
ยากเลยค่ะวันนี้พระเยอะ
<laughs> เยอะ
เลย
องค์ท่านจะองค์เล็กๆไม่โตแล้ว
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นท่าน
องค์ ส่วนมากท่านจะขี่รถคันสีขาว
อ๋อ
ทะเบียน4659ทะเบียนรถท่านน่ะ
อ๋อ
4659
ค่ะ
ก็ท่านเป็นเจ้าวาดมาไม่กี่ปีไม่ยังไม่ถึง10 ปีหรอก เจ้าวาดองค์เก่าไปไหนไม่รู้ก็เลย
เก่งจังเลยนะคะ
ท่านพระครูท่านอายุ33 ปีวะ34 ปีวะ
อ๋อ
ท่านพระครูก็34เหมือนกันท่านเป็นลูกศิษย์หลวงตาเลิศ หลวงตาเลิศ
อืมเออนี่ดังนะคะใช่ไหม
หลวงตาเลิศเป็นเกจิอาจารย์จังหวัดบึงกาฬนะ
ท่านอยู่วัดไหนนะคะ
อยู่วัดอรัญญนี
โอ้ บุญได้เจอท่านเลยเนาะ
วัดอรัญนีตำบลดอนยะนาง
อ่า
ถ้าหนูไปนี่หนูก็เส้นไปมันก็เป็นหนองหัวช้างไปนี่ ไปนู่นไปบ้านไป ตำบลดอนยะนางมันจะมีตลาดของตลาดคลองถมทุกวันจันทร์อังคารวันจันทร์วันพุธศุกร์
อ่า
วันนี้เรามีตลาดนัดคลองถม
อือหือ
วัดท่านก็ถ้าไปทางนี้ก็อยู่ซ้ายมือ ท่านจะเขียนไว้เลยว่า
ใช่ใช่หนูเห็นป้ายวัดวัดใหญ่อยู่ใช่ไหมคะใหญ่
วัดใหญ่เป็น
ใหญ่เลยเนาะเห็นกำแพง
ใช่นั่นนะตรงก่อนจะถึงดอนยะนางมันจะซ้ายมือ
ว่าอยากจะไปหลายทีก็ไม่ได้เลี้ยวเข้าไป อ๋อแสดงว่าบุญพเวทท่านจะมาใช่ไหมคะ
มาท่านมาเพราะว่า พระครูทิวนี่ท่านเป็น ลูกศิษย์หลวงตาเลิศตรงท่าน เชิญหลวงตาเลิศมาเป็นประธานอยู่แล้วองค์ที่รูปท่านก็ยังมีเลย
อ๋อสรุปว่าเจ้าอาวาสที่นี่ชื่อหลวงพี่หลวงพ่ออะไร
หลวงพี่ตูม
หลวงพี่ตูไม่ใช่หลวงพี่ทิวใช่ไหมคะ
พระครูทิวนี่ท่านเป็นนู่นอยู่วัดนั่น
อ๋อ
แต่ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลหนองหัวช้าง แต่ท่านอยู่วัดอรัญญานีกับหลวงตาเลิศท่านเป็นศิษย์ก้นติดหลวงตาเลิศ
ก็เป็นสายปฏิบัติเหมือนกัน
ใช่ ทั้งปฏิบัติทั้งปริยัติรวมกันเนี่ย
อ๋อ ดี เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวหนูจะได้เจอ
ครับ
เจอครบทุกองค์เลยค่ะ
ครับเจอแน่วันที่23ครบเลย ถ้า
ลงทัวร์ทีเดียว
เจอตาได้ตาจะบอกว่าองค์นี้เป็นใครเป็นใคร
เนาะ
เจอแล้วจะเอาไอติมมาขายอยู่ <laughs>
เออได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูขึ้นไปถวายดอกไม้ข้างบนก่อนนะ
เจอเถอะครับ อ้าวดูต่อนะครับ <laughs> ดูปลาต่อกุ้งอ๋อกุ้งสดกุ้งเต้น <laughs> โอเคนะครับดูต่อนะครับ กิ้งลิงลิงลิงปลาหางแดงนะครับ ดูใกล้ครับปลาหางแดงครับนี่ ปลาหางแดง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  อาหารปลานะครับอยากดู ปลาได้ครับพี่น้องปลาได้นะปลาปลาปลา ปลาปลาปลา แต่ไกลไม่ได้กินเห็นไหมครับปลานะครับนะ แต่ใกล้ๆแต่ไกลไม่ได้กินเลยเอาดูไกลๆมั่ง ติงมะลิงติงติงมะลิงติงติง จึง โอ้ตัวใหญ่อะไรตัวเล็กครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นปลาบ่ เห็นปลาบ่เห็นปลาไหม เห็นปลาไหมเห็นปลาไหม ปลาไหมปลาไหม โอ้มาลึกกึกกีมาลึกกึกกีมาลึกกึกกีปลาครับพี่น้องปลาหางแดงหลังติดนะครับนี่ อันนี้เอามาปล่อยเลยครับนี่ซื้อปลามาปล่อยเลยครับนี่ แล้วก็เลี้ยงหัวอาหารครับแล้วก็ไปคนเบิงครับพี่น้อง อยู่วัดท่าศรีสมชื่นนะครับ บ้านท่าศรีสมชื่นวัดบ้านนะครับไม่ใช่วัดป่าวัดบ้าน ท่าศรีสมชื่น ไกลๆไม่ได้กินเลย ให้ไก่กินมั่งโอ้ นู่นปลาได้ครับพี่น้องปลาได้นะเห็นบ่นะ ปลาแดงหลังปลาหางแดงหลังติดครับ จุงลึง ทางใกล้ๆนี่อิ่มแล้วข้างไกลไม่ได้กินเลยเอาไกลๆมั่ง โอเคนั่นข้างนอกไม่ได้กินมั่ง ตรงแรกให้ใกล้ๆ โอเคปลาเลยครับพี่น้องเห็นบ่ปลาเด่นปลาเด่น เขตอภัยทานนะครับเขตอภัยทานวัดท่า วัดบ้านท่าศรีสมชื่นนะครับ ถุงละ10 บาทครับถุงละ10 บาทให้อาหารปลา โอเคบูพี่น้องเห็นว่าปลาเต้นเลย <laughs> มวนกรุบครับ ถุงละ10 บาทนะครับพี่ พิกัดบ้านท่าวัดบ้านท่าศรีสมชื่นนะครับ จะทำแพอย่างดีเลยนะครับนี่ วันที่23นี่ก็มีพิธีอัญเชิญหลวงพ่ออุปคุตมหาเถระ งานพุทธาภิ งานมา บุญพเวทครับเทศมหาศาสตร์ครับ บุญพเวทเทศมหาชาติวัดท่าศรีสมชื่น เพิ่นมีชื่อวัดอยู่แต่ผมจำชื่อวัดบ่ได้ผมเลยวัดบ้านท่าก็แล้วกัน บ้านท่าศรีสมชื่น โอ้ใกล้ๆนี่กินเยอะแล้วให้ไกลๆกินมั่ง โอเคโอเคโอเคเห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะพี่น้องพี่โอ้ถุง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  ถุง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 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปอย่างที่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายคุณศรีชาแนลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย อยู่สีมีสุขทุกคนนะครับ น้ำขึ้นตัว น้ำขึ้นนะเนี่ย หลวงพ่อพระอุปคุตนะครับ นะครับหลวงพ่ออุปคุตอยู่ใต้ทะเลสะดือทะเล ทิ้งสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ